ฉีดหน้าแล้วคอไม่เรียวเพราะทำผิดจุด ที่หน้าเรียวแล้วคอยังตันอยู่นะครับ มันเกิดจากสาเหตุที่เวลาอายุเพิ่มขึ้นเนี่ยจะมีการใช้ตัวกล้ามเนื้อกรามกับช่วงคอเยอะขึ้นทำให้ตัวรอยตรงคอเนี่ยมีริ้วรอยมากขึ้นนะครับบางครั้งไปโฟกัสอยู่ที่ครึ่งบนอย่างเดียว โดยที่ไม่ดูด้านล่างเลยนะครับทีนี้เทคนิคใหม่ๆเนี่ยจะเริ่มมีการฉีดตรงกล้ามเนื้อกรามมากขึ้น แล้วก็ตำแหน่งตรงคอเพื่อปลดกล้ามเนื้อคอ พอกล้ามเนื้อคอเราอย่าลืมว่ามันมีหน้าที่ในการรั้งหน้าลงด้วย ถ้าเราปลดตรงนี้มันทำให้ตัวมุมปากมันยกแล้วก็หน้าดู lifting ขึ้นได้ด้วย อย่างเคสนี้จะสวยได้มากกว่านี้อีก ถ้าเราใช้ตัว botulinumtoxin นะครับฉีดปลดกล้ามเนื้อตรงช่วงคอนี้ ที่มีหน้าที่ในการรั้งหน้าลง ถ้าปลดตัวนี้ได้เนี่ยจะทำให้กรอบหน้าเนี่ยเกิด lifting effect ขึ้น
ครับมันนี้ มันนี้มันนี้
ต้องคอยระวังนะครับโดสที่ใช้ในการฉีด เพราะว่าถ้าฉีดด้วยโดสที่เยอะเกินไปนะครับจะทำให้เกิดอาการผงกหัวยากนะครับ หน้าเบี้ยวปากเบี้ยวนะครับ แล้วก็กลืนลำบาก ไม่จำเป็นนะครับที่ทุกคนจะต้องฉีดนะครับ ต้องประเมินเฉพาะเคสเท่านั้น ใครเคยฉีดที่คอแล้วเป็นไงบ้าง หรือใครอยากให้หมอประเมินให้ส่งรูปปรึกษาที่ Pattippa Clinic ครับ